ไตเสื่อมกินมัทฉะยังไงดีนะครับ เรียกได้ว่าถามมาทุกครั้งที่ไลฟ์สดเลยนะครับ ในกรณีของคนที่เป็นไตเสื่อมนะครับ ต้องบอกกันว่าถ้าระยะหนึ่งระยะสองนะครับ สามารถทานมัทฉะได้ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับ มัทฉะที่เขาแนะนำให้ทานต่อวันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ กรัมต่อวันนะครับ ถ้าใครทานมากกว่านั้นเนี่ย โดยเฉพาะระยะหนึ่งระยะสองเนี่ยไม่แนะนำเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นระยะ สาม บี สี่ ห้า เนี่ยไม่แนะนำให้ทานนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือมัทฉะเนี่ยคือยอดชา เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งตัวโพแทสเซียมนะครับ มีทั้งตัวออกซาเลต แล้วตัวมัทฉะเองเนี่ยยังมีในเรื่องของคาเฟอีนด้วย เพราะฉะนั้นสามเด้งเลยนะครับ ในกรณีของคนที่เป็นไตระยะ สาม บี สี่ ห้า แล้วต้องคุมอาหารเนี่ยแนะนำว่าไม่ให้ทานนะครับ โดยเฉพาะระยะ สาม บี สี่ ห้า ที่ค่าไตเสื่อมลงเรื่อยๆนะครับ โดนทำลายเรื่อยๆ ลองคิดตามดูนะครับ ถ้าเราอยากให้ค่าไตดีขึ้นนะครับ ใครจะเป็นคนซ่อมนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ มันจะมีสารอาหารเยอะแยะมากมายที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูและซ่อมแซมไตนะครับ แต่นะครับจะมีสารอยู่สามตัวนะครับที่คนเป็นไตทานได้ก็คือตัว Mozuku Fucoidan นะครับ Astaxanthin แล้วก็วิตามิน D สาม นะครับ ซึ่งทั้งสามตัวนี้เนี่ยได้รวบรวมมาอยู่ในตัว Mozuku เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูและซ่อมแซมไตก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจหรือกดที่ตะกร้าสั่งซื้อได้เลยครับ